สวัสดีครับเด็กๆพบกับครูโอ๊ตอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับสำหรับป .5 เรานะป .5 เราได้หน้าทับเพลงระบำชาวนาเป็นเพลงชุดนะครับมีประกอบไปด้วยหลายเพลง ได้ไปแล้วครบถ้วนแล้วได้ฝึกกันพอสมควรแล้วนักเรียนต้องฝึกบ่อยๆนะครับเด็กๆถ้าเราฝึกซ้อมน้อยเราก็จะได้ตีเราจะตีได้ไม่คล่องนะครับและอาจจะหลงลืมได้การซ้อมบ่อยๆช่วยให้เรา ทำได้ดีแล้วก็ซ้อมได้ แม่นขึ้นตีได้แม่นขึ้นนะครับเด็กๆนะวันนี้เราจะมาตีเข้าเพลง กัน นะตั้งแต่ต้นยันจบเลย นะครับเพลงชุดระบำชาวนาโดยผ่านแอปพลิเคชันที่ครูโอ๊ตคัดสรรมานะครับซ้อมไปพร้อมๆกันนะครับเด็กๆไปฝึกกันครับ เรามาฝึกกันนะครับเด็กๆตั้งแต่ต้น ยันจบเลยนะครับเพลงระบำชุดเพลงระบำชาวนานะครับ ไปพร้อมกันนะครับ ปล่อยไปก่อน ปล่อยไปก่อนครับ ไปพืชพืชพืช พืชปะ พืชปะ ปะปะพืชพืชพืชยูฮู ปะ ปะ พืชปะ ปะ เร็วขึ้นครับเร็วขึ้น ฟังเพลงนะ โยโฮ ช่วงซึ้ง พึงพึงเท่งถังตุ๊บ พึง พึง ติง ถะ ตุ๊บ พึง นี่สำหรับตะโพนนะครับ ตะโพน เทง ถะ ตุ๊บ กลองแขกมั่ง กลองแขกมั่ง เร็วขึ้น เพลงเร็ว เทงติง ปะเทงติง ปะเทงติง เทง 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 เบิ้ลได้ครับ ปะเทงติง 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 ถอนลง เทง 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 รัว